เขาบอกว่า ตอนนี้โรเบิร์ตคิโยซากิคนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกซึ่งขายได้ถึง สี่สิบ กว่าล้านเล่มทั่วโลก เป็นหนี้มหาศาลถึง สี่หมื่น ล้านแล้วก็ถูกฟ้องล้มละลายเพราะโกงหุ้นส่วน ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร วันนี้เรามาคุยกันนะครับ Akeinspire by Dr.Thanom Deesoi นะครับวันนี้เอาเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนที่ถูกแชร์กันอยู่ทางทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้งพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับว่าโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยเป็นคนที่ สอนเกี่ยวกับการลงทุนสอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินตอนนี้ประสบภาวะปัญหาอย่างหนักถึงขนาดล้มละลายเป็นหนี้ถึง สี่หมื่น ล้านข้อเท็จจริงจริงๆมันเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนความคิดของผมเองในเรื่องของการที่กล้าตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ดังนั้นพอผมเจอข้อความลักษณะเนี้ยผมก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับว่าจริงๆข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนะครับ มาว่ากันถึงโรเบิร์ตคิโยซากิกันก่อนนะครับปีนี้ถ้าโรเบิร์ตคิโยซากิเขา อายุเขาก็เจ็ดสิบเจ็ดปีนะฮะเพราะว่าเขาเกิดในปี สองสี่ จะไม่ได้ละนะครับแต่อายุรู้ว่าอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ เขาเคยเป็นทหารที่เวียดนามแล้วก็เขาเคยเปิดธุรกิจเกี่ยวกับ กระเป๋า ที่ใช้ติดคนที่เล่น windsurf นะฮะแล้วก็เขาเคยทำธุรกิจหลายอย่างก็เจ๊งไม่เป็นท่านะครับแต่ว่าที่พวกเรารู้จักเขาก็คือเรื่องแนวคิดของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็การลงทุนทางด้านการเงินหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เขาเขียนหนังสือที่เปลี่ยนความคิดของคนทั่วโลกนะครับเมื่อประมาณสักเกือบเกือบสามสิบสี่ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็คือ Rich Dad Poor Dad หรือว่าพ่อรวยสอนลูกนะครับจริงๆเขาไม่ได้ตั้งชื่อนี้หรอกแต่แรกเขาบอกว่า ถ้าอยากร่ำรวยและมีความสุขอย่าไปโรงเรียนอย่าสอนให้ลูกไปโรงเรียนเขาเขียนหนังสือลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ มันมีแนวคิดที่ดีๆมีประโยชน์หลายอย่างนะครับที่ผมได้นำมาใช้อย่างเช่นเรื่องของทฤษฎีเรื่องของหนี้สิน ทรัพย์สินและหนี้สินนะครับที่เขาอธิบายไว้แบบง่ายๆเช่นถ้าคุณอยากรวยคุณต้องแยกให้ออกว่าอันไหนทรัพย์สินอันไหนหนี้สินแล้วเขาก็พูดง่ายๆเลยว่าทรัพย์สินคือ การเอาเงินเข้ากระเป๋านะครับคือคุณทำอะไรก็แล้วแต่เช่นคุณซื้อบ้านมาถ้าคุณซื้อบ้านมาแล้วคุณผ่อนจ่ายอย่างเดียวเนี่ย แน่นอนคุณเป็นหนี้สินแต่ถ้าคุณซื้อบ้านมาแล้วคุณเอาไปปล่อยเช่าถึงแม้ว่าคุณจะมีค่าผ่อนรายเดือนแต่ว่าถ้าค่าเช่านั้นได้มากกว่าที่คุณจ่ายอันนี้เป็นหนี้สินดังนั้นวิธีคิดของเขาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็สอนเรื่องของหนี้สินผมกำลังเข้าสู่หัวข้อที่เขาเขาล้มละลายจริงหรือเปล่านะฮะเรื่องหนี้สินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหนี้มันมีสองอย่างที่จริงผมเขียนในหนังสือชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นผมก็ใช้ วิธีคิดแบบโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยนะฮะก็คือคำว่าหนี้ดีกับหนี้เสีย แต่ว่าในหนังสือผมใช้คำแรงกว่านั้นนะฮะก็คือว่า หนี้ที่มันเป็นหนี้ระยำกับหนี้ทำให้รวยนะฮะเราไปหาอ่านดูนะครับ ทีนี้เรื่องหนี้ดีกับหนี้เสียหมายความว่าไงหนี้เสียก็คือหนี้ที่คุณเป็นหนี้แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ เป็นหนี้ที่คุณเอ่อ เช่นคุณไปรูดบัตรเครดิตเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยพวกนี้แน่นอนมันเป็นหนี้ที่คุณจะต้องผ่อนชำระหรือคุณหาเงินมาจ่ายนะครับ อันนี้เขาว่าหนี้หนี้เสียหนี้เสียเนี่ยโรเบิร์ตเขาไม่สนับสนุนนะครับ แต่ว่าถ้าหนี้รวยคืออะไร คือหนี้ดีคือหนี้ที่เราไปเป็นหนี้ กู้เงินมาแล้วเรามาสร้างบ้านขาย แล้วปรากฏว่ากำไรมันมาก cover ดอกเบี้ย แล้วมันก็ยังเหลือกำไรให้เรา อันนี้เขาเรียกว่าหนี้ดี อย่างผมไปกู้ทำอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับ ผมผ่อนเดือนหนึ่งก็อาจจะเดือนละประมาณสักแสน แต่ว่าผมเก็บค่าเช่าได้เดือนละสามแสนอันนี้เขาเรียกว่าหนี้ดี คุณเป็นหนี้ไปได้เลยนะฮะ นี่คือหนี้ดีกับหนี้เสียในสิ่งที่ผมได้จากโรเบิร์ตคิโยซากิ หลายเรื่องนะฮะที่ได้อย่างเช่นการลงทุนของผมเองเนี่ย ผมก็ลงทุน ตัดสินใจเลยว่าไม่มีเงินแต่ผมลงทุน แล้วผมก็ลงทุนตามแบบเขานี้ได้นะครับ ดังนั้นพอคนบอกว่าเขาล้มละลายเขาเป็นหนี้สินถึง สี่หมื่น ล้านนะครับ ผมก็เลยเอาข้อเท็จจริงมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ จริงๆที่ละล้มละลายเนี่ยประเด็นแรกก่อนนะฮะประเด็นแรกคือเรื่องล้มละลายเนี่ยที่จริงมันเป็นหนึ่งในบริษัทที่เขาตั้งตอนที่เขามาทำหนังสือใหม่ๆ ชื่อบริษัท List Dash เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูนิดหนึ่งเขาชื่อบริษัทอะไรนะ อ่า Rich Global แอล แอล ซี นะฮะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการโปรโมทหนังสือเขาแล้วเขาก็ เขาเรียกว่าทำสัญญาร่วมกับหุ้นส่วนเพื่อโปรโมทอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแต่ว่าบริษัทนี้มันเปิดมานานมากแล้วนะฮะน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว แต่คดีที่เป็นการถึงที่สุดแล้วปรากฏว่าเขามีหนี้อยู่ประมาณ แปดร้อย ล้าน แต่ว่า ทรัพย์สินของบริษัทเขามีอยู่แค่ประมาณสัก สามสิบ กว่าล้านนะฮะก็คือ หนึ่ง ล้าน ยู เอส เศษๆแต่ว่าเขามีหนี้อยู่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เขาก็เลยตัดสินใจว่า ยื่นล้มละลายบริษัทนี้ เพราะบริษัทนี้ไม่ได้มีสินทรัพย์มากเพียงพอที่จะใช้หนี้นะครับ แล้วมันก็มีประเด็นเวลาที่เขาฟ้องร้องทางธุรกิจเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครถูกใครผิด เพราะว่าก็ว่ากันไปตามที่ศาลสั่งนะครับ ส่วนใครจะไปทำได้เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้เป็นเวลาที่เราทำธุรกิจเราก็เราก็จะรู้กันเองในในกลุ่มนะฮะ นั่นคือที่มาของว่าโรเบิร์ตล้มละลาย แต่ที่จริงที่เขาล้มละลายคือเขายื่นล้มละลายเฉพาะบริษัทนี้ ซึ่งผ่านมาแล้ว สิบ กว่าปีนะฮะเพียงแต่ว่าเอาลื้อขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เนื่องจากเนื่องจากที่บอกว่าเขาเป็นหนี้ สี่หมื่น ล้าน เป็นหนี้ สี่หมื่น ล้านมาจากอะไร มาจากเขาไปโพสต์เป็น story เล็กๆใน อินสตาแกรมนะฮะของเขาเองว่าแล้วก็มีคนติดตามเยอะ เขาบอกว่าตอนนี้ผมเป็นหนี้อยู่ หนึ่งจุดสอง พันล้าน ยู เอส ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้าน แล้วก็เขาบอกว่าผมไม่กังวลอะไรเลยเพราะว่าถ้าผมล้มละลาย คนที่เดือดร้อนคือธนาคารธนาคารจะล้มละลายด้วยก็กลายเป็นการพาดหัวข้อข่าวอย่างใหญ่โตเลยว่าโรเบิร์ตคิโยซากิคนที่แนะนำทางด้านการเงินการลงทุนนักลงทุนระดับโลกออกรายการโอปราห์วินฟรีนะฮะเขียนหนังสือร่วมกับโดนัลด์ทรัมป์ ทำหนังสือที่แปลไปถึงยี่สิบเจ็ดภาษานะครับแล้วก็ โทษทีห้าสิบเอ็ดภาษาขายไปถึงสี่สิบเอ็ดล้านเล่มแนะนำเรื่องการเงินแต่ตัวเองเป็นหนี้สินท่วมหัวและล้มละลายผมฟังแล้วมันไม่เป็นธรรมต่อโรเบิร์ตคิโยซากินะผมถือว่าเขาเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งนะฮะผมจะบอกว่าที่เขาโพสต์ลักษณะนั้นอ่ะเขามีรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากนั้นเขาบอกว่าเขานิยมเป็นหนี้แต่เป็นหนี้ดีเขาไม่นิยมเก็บเงินสดโดยเฉพาะเงินดอลลาร์ ยู เอส สหรัฐอเมริกาเขาบอกว่ามันเหมือนขยะ เพราะว่าไบเดนเนี่ยพิมพ์เงินออกมาไม่รู้กี่ล้านกี่ล้าน คืออเมริกาเนี่ยเขาพิมพ์เงินออกมาได้โดยที่สมัยก่อนก่อนหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก่อนประธานาธิบดีนิกสันเนี่ย เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเงินที่มีมูลค่าเพราะว่าใช้ทองคำในการเป็น backup แต่หลังจากปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยรัฐบาลอเมริกายกเลิกการใช้ทองคำเป็นตัวหนุนมูลค่าเงินเขาบอกเงินเลยเหมือนกับเศษกระดาษแล้วอเมริกาเนี่ยมันจะผลิตเงินขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้ดังนั้นโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าเงินมันเหมือนเศษกระดาษแต่สิ่งที่เขายอมเป็นหนี้แล้วสิ่งที่เขาถือครองมันเป็นทรัพย์สินเขาเรียกว่าทรัพย์สินของพระเจ้ามีอะไรบ้างหนึ่ง เขาเปิดบริษัทไปซื้อเหมืองแร่ไปลงทุนกับเหมืองแร่ แร่เงินนะฮะเขาซื้อทองคำเหมืองทองคำเขาไปลงพวกบิตคอยแล้วเขาจะไปลงพวก วากิววัววากิววัววากิวคือเนื้อวากิวเนี่ยถ้าใครไปญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะรู้ว่ามันเป็นเนื้อที่มีชื่อเสียงนะฮะมันจะเป็นไขมันแทรกมันจะเป็นเหมือนกับลายหินอ่อนมันละลายในปากมันอร่อยมากนะแต่ผมไม่ทานเนื้อนะแต่ว่าผมไปกับเพื่อนเนี่ยเขาก็ทานกันเขาไปลงทุนพวกนี้ฮะพวกเราลองนึกภาพว่าตอนที่เขาร่ำเขาบอกว่าเขาร่ำรวยจากหนี้ฟังดีๆเขาร่ำรวยจากหนี้เขามีหนี้อยู่ สี่หมื่น ล้านแต่เพราะว่าแต่ว่าเวลาที่เขาจะปล่อยหนี้เนี่ยเวลาธนาคารที่จะปล่อยกู้เนี่ยมูลค่าทรัพย์มันต้องมากกว่านั้นยิ่งหนี้ที่เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หนี้ที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยมูลค่าของที่รองรับเนี่ยอาจจะต้องมากกว่า ครึ่งหนึ่งของหนี้ดังนั้นสมมติว่าเราบอกว่าครึ่งหนึ่งของหนี้ก็แปลว่าถ้าเขาเป็นหนี้อยู่ สี่หมื่น ล้านแสดงว่าตอนนี้ความมั่งคั่งกับทรัพย์สินเขามีอายุอยู่สัก แปดหมื่น ล้านนะครับดังนั้นอันนี้ผมก็มาเล่าให้พวกเราฟังเฉยๆว่าโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยเขามี แนวความคิดที่แบบผ่าผ่าโลกหรือว่าเป็นผ่าขวานผ่าซากเขามีวิธีคิดของเขาซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบนะฮะหลายคนอาจจะไม่เหมาะแต่ว่าถ้าเราเจาะลึกจริงๆบางความคิดบางประเด็นมันมีประโยชน์บางความคิดบางประเด็นเนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับผมเองก็ต้องยอมรับว่ามาได้ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าอ่านหนังสือโรเบิร์ตคิโยซากิก็คือพ่อรวยสอนลูกก็เลยอยากจะทำความเข้าใจนะฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นอย่าไปเหมารวมว่ามันเป็นจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เราต้องดูรายละเอียดจริงๆนะฮะแต่ว่าคงจะไม่มีใครที่ถูกต้องแล้วก็ดีเลิศประเสริฐ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมีข้อดีแล้วก็ ข้อด้อยในตัวนะฮะบางอย่างที่ดีเราเลือกมา บางอย่างที่ไม่ดีเราก็ถือเป็นบทเรียนและอย่าไปทำตามเขานะครับ Akeinspire By Doctor Thanom Deesoi ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ไขข้อข้องใจว่าพ่อรวยโรเบิร์ตคิโยซากิ เป็นหนี้หมื่นล้านและล้มละลายจริงไหม ข้อเท็จจริงคงจะชัดเจนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ